เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษร่วมจังหวัดนราธิวาสได้เข้าเคลียร์พื้นที่ป่าพรุหลังเปิดแผนยุทธการแฮตูยือลอหมู่ที่ 6 ตำบลบาเรใต้ อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสจนทั้งสองฝ่ายได้มีการเปิดฉากปะทะเป็นระลอกยืดเยื้อเป็นเวลานานกว่า 6 วัน หลังจากนั้นพบกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงเสียชีวิต 4 คน พร้อมทั้งได้ตรวจยึดของกลางเป็นอาวุธปืน M16 จำนวน 2 กระบอก อาวุธปืนอาก้า 1 กระบอก ระเบิดขว้าง 2 ลูกและเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่ง ซึ่งในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังทำการชันสูตรพลิกศพกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ก็ได้มีเครือญาติและชาวบ้านประมาณ 70 คน ได้มารอรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา แต่เจ้าหน้าที่และแพทย์ต้องทำการชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียด ซึ่งแต่ละศพก็จะต้องใช้เวลานานพอสมควร ทำให้กลุ่มญาติและชาวบ้านไม่พอใจ ได้ตะโกนส่งเสียงดังเป็นระยะ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่มอบศพให้แก่ทางญาติโดยเร็ว โดยอ้างว่าจะรีบนำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาภายใน 24 ชั่วโมง จนเจ้าหน้าที่และคณะกรรมการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน จชต.พร้อมด้วยคณะประสานงานระดับพื้นที่ของแม่ทัพภาค 4 จึงได้เข้ามาพูดคุยเจรจากับเครือญาติ เพื่อสร้างความเข้าใจถึงกระบวนการทำงาน และจะเร่งดำเนินการให้เสร็จสิ้นโดยเร็วตามขั้นตอน ซึ่งภายหลังจากที่ญาติได้มารับศพผู้เสียชีวิตทั้ง 4 คนที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ก็ได้นำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาฝังที่กูโบดูดูสุเราในอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส